สวัสดีครับ
พระเจ้าจะเล่นก
ใจเย็นใจเย็นูหุบก่อนหุบก่อน
มึงตาย มึงเกิดมา มึงตาย แช่วาร์ปแช่วาร์ปแช่วาร์ป
อ๋อ
PJY Gamer เสนอตอน คอมโบสุดเกรียนใหม่ล่าสุดเบาดั้มจับฝังตื่นขึ้นมาเจอเตียวเซียนเขง ให้เสียบสายโดยลำโพง ดึงมัน ดึงมันหนึ่งที โอ้โห จบแล้ว กูเอง เฮ้ยแช่สองแช่สองข้างบน แม้ว่ากูจะตายก็ตามแต่เอาข้างบนให้กูก่อน
กูฮิวให้กูฮิวให้
เอ้ย รอดเฉย
เป็นไงไม่เล่นเยอะแต่มีฮิว
แจมแจม baldum ฮิวอ่ะ ของจริงของดี อ้าวตื่นมาโดนแช่เลยเนี่ย
มีแช่ วับแช่วับอะ
แช่วับแช่วับไอ้สัตว์แช่วับวับวับแช่วับ เฮ้ยเฮียคอมโบนี้ได้อยู่เนี่ยโคตร
เอาไปอีกหนึ่งอัน
คอมโบอย่าง
ได้แค่นี้ว่ะ
ตีตีตีธรรมดา นี่มันคอมโบแช่วับในตำนาน <laughs> นี่แน่ อย่าห้าวได้ปะล่ะ นี่แน่ อย่าห้าว อย่าห้าว
ขีดกลาง เฮ้ย
ทะลึ่งละ เฮ้ย เดี๋ยวตี้เดิมเลยเหรอ
ไม่ใช่
ตี้ไหนวะ
เฮ้ยเออว่ะไอ้มิราเคิลคนเดิม
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครทะลึ่งอะเด้
ล้าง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 
แช่วับวับวับ
อุ้ย เฮ้ยผังแวนได้มาได้ป่ะ
ฟันมันฟันมัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดตัวนี้อยู่
อ่ะ โอ้โหมันจับไปแล้ว
โอ้เฮ้ย กูจะฟิกไปแช่วับมันไม่ต้องแล้วล่ะ เปลือง นี่
มึงโด
อ้าว
น
แช่วับ
แช่วับ
แช่วับ แช่วับ
อ๋อ
หนีไป
ตาย
กูแข็งอยู่แข็งมันอยู่
สวย
เฮ้ย กูจะซื้อของเชียแล้ว เจอบูมติ๊กกู Triple kill
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อาณาจักรมังกรจะไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น โอ๊ยตาชัย อ๋อ นิกมันยึดตาชัยเราไปไง นิก ใช่วะ
ใช่ใช่
เกมที่แล้วเราเล่นตาชัยปะ
ใช่เกมที่เราเล่นจะใช่
แล้วฟอร์เรนคนไหนอะฟอร์เรนไม่อยู่แล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วนี่หว่า
ไปเล่นไปเล่นเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ฟอร์เรนไปไหนแล้วอะ แฉวับวับวับแฉวับ
หูแรง
แฉวับวับวับแฉวับเอ้ยเฮ้ยนี่มันทีมนู้นนี่นะไม่ใช่ทีมเราแฉแล้ว ไม่ได้นิก skill กูหมดว่ะ
โอ้ว่ะ เฮีย3 วิกูมีงัด
อ้าวเล่นมาดิเล่นมาดิ
หากเราได้เจอ
เอ้ามึงงัดอะไรเฮีย
เฮ้ยไอ้เล่นมันโอ้จบแล้ว
จากมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
มีอยู่ปะอยู่ฝั่งเราอะ
เฮ้ย มี ปาบเอาเฮ้ยมันตันเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเฮ้ย
มีเอ้ยอย่าวิ่งซ้าย
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า เนี่ยกูนึกว่าเพื่อน10วิดีกว่า10วิดีกว่า อ้าวมันจะไกลไปเลย
มีปะ แทงให้ก่อน
มีแต่ว่า
หนึ่ง
เอาแค่ที่มึงแทงแล้วก็ออกสวยถ้ามันไม่ตายก็ปล่อย ไม่ต้องแบบแทงจนแบบตัวมึงเจ็บเกิน เอาบูมัน หยานไม่มีบูเล่นยากอยู่ เดี๋ยวนะกู ต้องไปอาร์ติกอฟแล้ววะ หยานมันจะจ้องจะเล่นกูแล้วเลดเกมอะ
ต้องถอยได้ป้อม กลางไปหนึ่งที
โลมันเจ็บโลมันเจ็บครึ่งหลอดโลมันเจ็บ เฮ้ยเทลเอาเรื่อง ดูหยานก่อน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  มึงไปดูหยานเดี๋ยวกูคัดไม่ให้มันใครไปเติมสวย กูโคตรหน้าแบบมี หน้าแบบเล็ง skill 2มาก่อน เฮ้ยโดนตัน มึงฝั่งใครอะ
มีนาไปก่อน
คีบหมดคีบหมดไอ้เหี้ยละเหี้ยละอันนี้เหี้ยละ
โดนจับ มีคนเข้าไปแล้ว
นี่แน่ เฮ้ยไม่นะ ไอ้เชี่ยมันไม่แข็งมันไม่โดน
นิดเดียวโอ้โหไม่ได้
มันพลิ้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย อยากได้บลูจุง พยายามเข้าเตียวเซียน เธอต้องแย่งบูมาให้ได้เตียวเซียน ดีมาก เย็นสบายดีจังเนี่ยกูอย่างชอบเลย เย็นสบายดีจังระบบเฟซตอนนี้เป็นไงบ้างเพชร <laughs> ขำแห้งเลยว่ะ TMP คุณคิดว่าไงอ่ะ บอกเลยว่าขำแห้ง
ทำไมเปิดกลางอ่ะ
เหมือนมันไม่แจ้งเตือนป่ะอเล็กใช่ไหมมัน
ใช่มันไม่แจ้งเตือนเลย
คือปกติอะปกตินะถ้าปกติเลยนะแบบคือกู stream มา กูก็ไม่อยากจะขิงหรอกนะว่ากูคือคนแรกของระบบ ไม่อยากจะขิงนะ แต่กูอยู่มาตั้งแต่ Facebook แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ยังอยู่ใน ยังไม่เกิดอะ Facebook แบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ว่ะเพื่อน กูต้อง ไม่งั้นตาย
ข้างบนเล่นบนเล่นบน
อยู่ตั้งแต่ Facebook แบบกำเนิดเลยอะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะครั้งแรกเลยเนี่ย คือปกติแล้วเปิด stream อะมันจะต้องแบบแจ้งเตือนไปให้คนอย่างน้อยก็แบบคนที่ดูบ่อยๆใช่ไหมให้แบบว่าแบบว่า ก็จะมีแบบคนที่มาดูใหม่เขาก็จะมาทักใช่ไหมอันนี้แบบเปิด stream แบบ1 นาทีแบบแบบมันเหมือนค่อยๆแบบค่อยๆมาค่อยๆมาแบบมาช้าอะไรเงี้ย แปลกแบบแปลกเป็นระบบที่แปลกมาก นี่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงเหมือนกันเฮ้ยตอนนี้เขาพากย์ไทยครบทุกฮีโร่แล้วเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
ยังแค่เพิ่มเข้ามา
แต่มันก็เหมือนแบบโคตรเยอะนะใช่ไหมตอนนี้เหมือนมันเยอะมาก เขงไปดิเจอคอมโบเขง แช่วับ แช่วับ ต้องเกาะต้องมาแล้ว โอ้โหเชี่ยแล้วตาชัยมันพลิ้วอ่ะเพื่อน โดนนะเนี้ย เขงไปดิครับนอน ผมแก่แล้ว แต่ผมยังเขง <laughs> ผมแก่แล้วแต่ผมยังเขง you know <laughs> สวัสดีคุณบีมครับ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
สวัสดีครับใจเย็นใจเย็นูหุบบอลหุบบอล
มันต้องจะเล่นก มึงตายมึงเกิดมามึงตาย อย่างโดนกู อาณาจักรมังกรจะไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น กูแก่แล้วแต่กูยังเขงนี่แน่
ตามบอส กูจะจบ เลย
จบเลยก็ดีกูจะไปตัดคลิปนี่
ใจเราจบอย่าง
ชัดเจนไหม
โอเค
คลิปนานขี้เกียจตัด เขงไปดิเจอกูเขงไปดิจบเลยเพื่อน สวยครับ ใจร้าวเล่นไปละ อะไรเมย์ไม่เล่นคาโน่เหรอเล่นเปล่า